หนึ่งสอง โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ พร้อมเลยครับ โอเคครับหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองครับ เดี๋ยวนะอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง โอเคครับ เดี๋ยวนะ อ่าหนึ่งสองหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสองโอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากโอ้ เอาใครทำท่าแบบนี้สวยมากอ่ายื่นเหมือนพี่ทอนเมื่อกี้อ่ายื่นดอกไม้ยื่นดอกไม้ก่อนอ่ายื่นดอกไม้ก่อนนะนะเดี๋ยวเรากล้องก่อนนะหนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าแล้วไปยืนเทียบกับน้องได้โอเค นะมังกล้องนะหนึ่งสอง โอเคครับ หนึ่งสองโอเคครับ กล้องนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคครับสวย อ่าพี่น้องการเลยนี่น้อยวันนิดหมดเลยนั้นเนี่ย <laughs> เอางั้นเลยเหรอ หนึ่งสองเอามองหน้าน้องทั้งหมดเลยหนึ่งสองสาม โอเค ครับ หนึ่งสองสามโอเคครับสวยครับ อ่า อ่าเห็นพวงอ่าพวงมาลัยหันไปนิดหน่อยโอเคหันพวงมาลัยโอเคครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง mini heart พร้อมกันนะครับถ้า mini heart นะครับอ่าเอาเยใช่ไหมเอาเยนะเดี๋ยวเยนะเดี๋ยวเยนะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยเย <laughs> พอหนึ่งสองสามโอเคนะหนึ่งสองเอา พี่เดินหน้ามาหน่อยครับเออพี่เดินหน้ามาหน่อยให้มันโค้งพี่ฮะพี่โอเคครับ พี่มานี่หน่อย โอเคครับ พร้อมนะจับภาพช่างภาพพร้อมนะวิดีโอพร้อมนะหนึ่งสองโอเค โอ้สวยอ่าเอาเฮก็ได้เอาเฮก็ได้หนึ่งอ่าหนึ่งสองไปเฮ โอเคครับสวย หนึ่งสองสามโอเคสวยครับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอเคครับ มองมองน้องนะ มองน้องนะเดี๋ยวผมนับนะ เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งสองหนึ่ง อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสามเอามอบเลยพี่ใหญ่มอบเลยครับเอายื่นเลยน้องยื่นเลยโอเคขาข้างนี้นะโอเคครับนั่นแหละ หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง หนึ่ง <laughs> แสงสะท้อน
มองไม่เห็นภาพอ่ะ
อืมให้ลางๆใช่ไหม นี่บรรยากาศของพวกเรานะครับวันนี้นะครับ พี่ทนายนะครับก็ ทนายสำเริงน้อยวานิชนะครับ เราขอญาติพี่ใหญ่นะครับได้มานะครับยินดีกับน้องนะครับในวันนี้นะครับได้มา ยินดีกับน้องที่ได้รับ ปริญญาใส่ชุดคลุยเป็น คนแรกนะครับพี่ทนายมี ลูกสองคนด้วยกันอีกคนหนึ่งก็เรียนปีสองอยู่ ที่ลาดกระบังนะครับ นะครับนี่พวกเรา ทั้งหมดทุกคนนะครับนี่ก็มาแสดงความยินดีกับน้อง ที่มหาวิทยาลัย วิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีนิสิต บัณฑิต ใหม่ๆนะครับก็มีหลายคณะทีเดียวน้องเขาเรียนคณะการบินนะครับ นะครับการบินโอ้ เสด็จประเทศมาแล้วครับ วันนี้เสด็จประเทศมานะครับ ก็ชมบรรยากาศบัณฑิตนะครับเยอะแยะทีเดียวเลยนะครับที่จะรอรับ ปริญญาในวันนี้นะครับที่ แม่ฟ้าหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ มันก็ดีใจด้วยกับน้องนะยินดีกับน้องเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับวันนี้นะครับรู้สึก ยินดีกับน้อง เอเม่นะครับน้อยวันนิดนั่นเองนะครับรู้สึกดีใจนะครับกับน้อง นะครับดูบรรยากาศนะครับในรอบของแม่ฟ้าหลวงนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยอบอุ่นมากนะครับ มีแต่บัณฑิตนะครับ นะครับฝากด้วยคลิปนี้นะถ้าใครเห็นใครสนใจที่จะถ่ายรูปบัณฑิตหรือถ่ายรูปรับปริญญาหรืองาน พิธีต่างๆเราก็ยินดีรับ ทุกงานนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ที่นี่เลยนะครับที่แม่ฟ้าหลวงนะครับเรา เห็นหน้าช่างภาพด้วยนะครับไม่ได้เห็นช่างภาพเลย นะครับก็ยินดีกับน้องๆนะครับที่รับปริญญาวันนี้นะครับ วันนี้เรามาในนามช่างภาพนะครับถ่ายรูปให้กับ น้องเอเม่นะครับน้อยวนิช นั่นเองลูกทนายสำเริงน้อยวนิชนะครับคุณแม่สวงนะครับอืม นะครับชมบรรยากาศนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ บรรยากาศที่สวยงาม นะครับ